เต็มอายะเลยหลังนี้ ผ่านมาสองหลัง มาได้หลังนี้ปลอบใจครับเฮ้ย สี่ตัวครับ <laughs> มีลูกมันอีกกี่ตัวเข้าไปแล้วครับเห็นแล้วละ สามสี่ โอ้โหดูฝั่งนี้ ห้าหก เจ็ดโอ้ เจ็ดตัวครับหลังนี้ จุ่มมาตรงนี้แหละโอ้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 ดูครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ดูกี่ตัวนับยังไม่รู้เรื่องเลยครับ ไปไปไป อยู่นี่เลยเด้อสร้างอาณาจักรอยู่นี่แหละ ครับสวัสดียามเย็นครับผมห้าโมงกว่าๆแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ครับ อันสบายหูสบายตาสบายใจแล้วก็สบายปอด วันนี้พามาดักกบครับ วันก่อนขี่รถมาจับเขียดเนาะขี่ไปขี่มาเห็น ตรงที่น้ำมันจะเริ่มแห้งเห็นกบมันกระโดด กระโดดเข้าป่าแต่สังเกตว่ามันจะมีแต่ลูกกบครับตัวเล็กๆครับขนาดประมาณสองนิ้วประมาณนี้ครับ ก็เลยอ่ะไหนลองมาดักดูสิ อุปกรณ์ที่เรามาก็ตุ้มไฮเทคเหมือนเดิมครับนี่ ตุ้มไฮเทค อยากมาลองพิสูจน์ดูว่าปีนี้มันแรงมากแล้วทำไมกบมันตัวมันถึงเล็กจังเนาะ ไม่เห็นกบใหญ่กระโดดเลยครับขี่รถผ่าน ตรงไหนที่เป็นร่องน้ำน้ำที่มันข้ามข้ามถนนเก่านี่มันจะมีกบกระโดดเนาะจะเป็นลูกมันสมักส่วนใหญ่ส่วนมากครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะมาดักวันนี้ครับตุ้มไฮเทค ตุ้มลิขสิทธิ์แท้จากหนุ่มทุ่งกุลาครับผม น้ำกำลังจะแห้ง น้ำกำลังจะแห้งนาครับโอ้โห ลูก พวกปูเดินให้ฝักใฝ่หมด ปูก็เดินหาที่พึ่งแล้วครับ เดินหาแหล่งน้ำกันเนาะ ใส่ปลาหมอสักสองตัวโอ้ปลาหมอเราก็จะแย่แล้ว ตากแดดมาครับ เอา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  ทีอย่างนี้ทำให้มีแรง เมื่อกี้ทำเป็นโซเซอยู่เลย ใส่ปลาหมอสักสองตัวแล้วก็ ปลาสับกับปลาเน่าเนาะ นี่ครับปลาเน่าของเรา ปลาเน่านี่มาจากไหนปลาเน่าก็คือปลาที่เรากิน กินไม่ทันกินไม่หมดนั่นแหละครับ ปลาที่เราใส่เบ็ดพิษที่เราลงขายที่เราทำอะไรมา อันไหนที่เรากินไม่ทันแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับ อันไหนที่มันเน่าที่เรากินไม่ทันครับใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ปลาให้มันดิ้นสักหน่อยหนึ่งแป๊ดแป๊ดแป๊ด ปลาเน่าไม่ต้องทิ้งถึงหน้าดักกบก็ใช้ได้ครับ โอ้ ใส่รองเท้าบูทมาผิดแล้ว รองเท้าบูท ดูดขี้เลน ตีลานให้สวยๆสักหน่อยครับ อืม จะได้ไม่น้อยใจ แล้วก็ใช้น้ำ น้ำปลาเน่าน้ำปลาเนี่ยแหละ บีบใส่ลานหน้างาไว้หน่อยหนึ่ง ใช้กินเรียก ใช้กินเรียกกบเข้ามาครับ เอา หมอทำไมนอนนิ่งไปเลยล่ะ เออ หมอนิ่งไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ดิ้นดิ้นดิ้น ทำงานหน่อยเร็ว ช่วยกันหากบกินหน่อย ไม่ใช่มานอนหลับอยู่ซะเลย หลับทั้งคืนก็ไม่ไหวเลยโอเคครับ เรียบร้อย ขอตัวใส่ก่อนครับจะเย็นแล้วจะมืดแล้ว <laughs> เดินเลาะหาที่ดักจนจะค่ำอยู่แล้วมาตั้งนานแล้ว ก็กราบสวัสดียามเช้าครับผม ตื่นสายเหมือนเดิมครับเช้านี้ <laughs> เก็บตุ้มดักกบของเราครับผมเก้าอันครับ <coughs> ได้ปลาหมอมาใส่สองสามหลังเองมั้งที่เหลือก็เป็น ปลาเน่าที่เก็บไว้ตั้งแต่นู้นครับ เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูฝนนู่นครับหลายเดือนแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> พอถึงหน้านี้แล้วก็เอาออกมาแช่น้ำสักหน่อยแล้วก็สับสับสับ ใช้เป็นเหยื่อดักกบได้ครับผม โอ้น้ำยุบแห้งหมด โอ้โห ดูครับดูครับ เละตุ้มเป๊ะแบบนี้ไม่น่าพลาดครับ นี่ สองตัว สามโอ้ยมีแต่กบน้อยครับด้วยนะ มีแต่ลูกมันครับ เนี่ย นี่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  นี่นี่นี่ เดี๋ยวล้างน้ำก่อนครับแป๊บนึง ดูครับดูครับดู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  ดูโอ้โหดูครับมีแต่ลูกกบ ท่านผู้ชมเหมย มีใหญ่อยู่ตัวเดียวครับที่เหลือมีแต่ <laughs> เออ ดูครับ <laughs> ดูนี่ครับ ท่านนิ้วโป้งมือเนี่ยครับเนี่ยโอ้ ถึงว่าสิ ฝนมันมาช้าครับปีนี้ <coughs> ฝนมันไม่ถูกต้องตามฤดูนะฝนมันแรงครับ กบมันก็เลยไม่โตครับ <laughs> หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกหกตัวครับโอ้โห <laughs> แต่มีแต่ลูกมันครับ มีตัวใหญ่อยู่ตัวเดียวตัวนี้แหละนี่นี่นี่ นอกนั้นสงสัยจะได้ปล่อยหมดครับ <laughs> น้ำแห้งไวมากครับ เมื่อวานเดินเข้ามาน้ำยังเยอะอยู่เลยครับ <laughs> น้ำยุบจะหมดแล้ว ลมหนาวเริ่มโชยเริ่มโบกมาแล้วครับ อากาศ บรรยากาศฤดูหนาวเริ่มมาแล้วครับผม เป็นร่องน้ำเก่าครับ ถ้าตุ่มเปื้อนๆแล้วก็ใช่เลยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ๋ย เห็นอะไรไหมครับนี่ มันเจาะออกรูขาดครับ กบเข้าเยอะเลยครับตุ่มเปื้อนหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยดูมันกระโดดรอบครับเนี่ย นี่นี่นี่มันมีรูขาดอยู่ใต้งานให้รูหนึ่งครับเนี่ยมันมุดออกครับ หรือกบอยู่ตัวเดียวครับอันนี้รอดออกไม่ได้ น่าจะเป็นตัวเล็กครับรอดออกหมดเลย นี่นี่เหลืออยู่ตัวเดียวครับเนี่ย เนี่ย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  เหลืออยู่ตัวเดียวครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่มันมีมันมีรูขาดอยู่ครับเนี่ย เมื่อวานลืมดูมาถึงแล้วก็เลยใส่เลย อุตส่าห์เอาดินกบไว้มันก็ยังโดดออกได้ครับดู <laughs> เหลือตัวเดียวครับหลังนี้ ยะ นี่ต้องเจอปลาหมอใหม่แล้ว โอ้โหมันรู้ครับว่าลูกขาดอยู่นี่มันมุดออกจนได้เลยนี่ ขนาดฝังดินไว้ครับ <laughs> เหลือตัวนี้แหละมันรอดออกไปได้ครับไอ้พวกออกได้จะน่าน่าจะเป็นรุ่นหลังเมื่อกี้แหละ รุ่นนิ้วโป้มือเนี่ยครับผม นี่ครับยอดมาแล้วหนึ่ง สองหลังยังไม่พลาด <laughs> น้ำขุ่นควักเลยครับดู นี่ น้ำขุ่นๆตุ้มเปื้อนๆนี่ใช่แน่นอนครับ ปลาหมอยังอยู่ครับ กบตัวหนึ่ง นี่ครับ <laughs> เอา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  น้ำแทบจะไม่มีจะล้างตุ้มเลยครับแถวนี้โอ้ ขอล้างตุ้มหน่อยเด้อของหนาเลย นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่เหมือนทุกปีครับปีนี้ <laughs> อย่างว่าฝนมันมาช้าฝนแรง ฝนมันมาเกือบท้ายปีท้ายฤดูแล้วนี่ นี่ครับ ขนาดสามนิ้วครับ <laughs> พอได้ปน ปลาหมอแล้วหมดเลยครับสี่ตัวเหลือตัวเดียว โอ้มันกินไปไว้ตรงไหนหมดเนี่ย <laughs> ไปต่อไปต่อครับ เมื่อวานลอยออกมานี่ครับ ตุ้มน่าจะอยู่นู้น กลางป่าข้าวนั่นแหละครับ ปูวิ่งยุบยับยุบยับ น้ำเริ่มจะแห้งครับน้ำขอนแล้ว ส่องไปไกลๆครับตุ้มเปื้อนหรือเปล่า น้ำขุ่นหรือเปล่า ไม่เหลือครับนู่นนู่นนู่น นู่นท่านผู้ชม โอ้โหดูตุ้มนี้ครับ โอ้โหตุ้มนี้ครับ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ ดูดู โอ้โอ้ดูครับ โอ้โหดู ใหญ่ตัวหนึ่งครับ แบบนี้เรียกว่าเต็มตุ้มครับผม ดูมันกระโดดรอบข้างครับเนี่ย เนี่ยหามันวนหาทางเข้าครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูครับโอ้โห เป็นสิบเป็นสิบ เป็นสิบแน่นอนหลังนี้ดูครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ แต่ว่า มีแต่ยังไม่เลิกนมครับผม <laughs> มีใหญ่อยู่ตัวเดียว ตรงนั้น โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดตุ้มไฮเทค เดี๋ยวล้างก่อนครับ ถ้าตุ้มเปื้อนๆแบบขนาดนี้แล้วไม่ต้องพลาดไม่ต้องสืบครับไม่พลาดแน่นอนครับ จะกระโดดขี้โคลนเปื้อนขึ้นมาเต็มนี่หมดเลยครับ เดี๋ยวล้างงาแป๊บหนึ่งครับ ดูครับโอ้โห ดูดู ใช้ได้ตัวเดียวครับที่เหลือ ก็ต้องปล่อยกลับไปกินนมเหมือนเดิมครับ <laughs> ดู โอ้โห ไป นี่วางไว้กลางป่าข้าวแบบนี้ครับไม่พลาดครับผม หาที่โล่งๆวางเนาะนี่ครับ โอ้ปล่อยไว้ปีหน้าครับตัวเล็กๆ น้ำแห้งนี้หมดแล้วมั้งท่านผู้ชมเอ๋ย พอลมหนาวโบกมามันก็ อันนี้โอ้โห ตุ้มไม่เปื้อนเลยครับหลังนี้ อยู่ใกล้ป่าเกินไปหรือเปล่าโอ้โหป่ายังอยู่อย่างเก่าเลยครับ ปลาพวกนี้เราเก็บไว้ได้เนาะนี่ครับไม่ต้องทิ้งครับ <coughs> ปลาเน่าปลาอะไรเนี่ย หลังไหนที่มันยังอยู่แล้ว เพราะปกติ ผมจะสับเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับสับไม่ให้กบมันกินได้ครับ สับแค่ล่อกบเข้าตุ้มเราเฉยๆถ้ามันเหลือแล้วก็เก็บไว้ใช้วันหลังได้ครับ ถ้ามันหลังเราจะสับเป็นละเอียดเพื่อจะทำเป็นน้ำปลาเน่าหรือน้ำข้าวปลาก็ได้ครับ เราเอาไว้บีบไว้ลาดไว้ หน้างาครับ เก็บไปใช้ต่อได้ ไม่ต้องไปหาเหยื่อบ่อยๆครับ ทางนี้ โอ้โหน้ำใสเจ้งเล่งเลยแถวนี้ไม่มีตัวครับโอ้โหเหลือเชื่อเลย โอ้โหสองหลังนี้ นี่มันเป็นแอ่งน้ำอยู่นี่ครับเนี่ย แต่ตอนที่ขี่รถมามันเห็นมันกระโดดอยู่แถวนี้ครับเนี่ย แถวร่องน้ำไหลผ่านถนนนี่ครับ แต่ฝั่งโน้นมันแห้งแล้วก็เลยย้ายมา โหเหลือเชื่อ สองอัน อันนึงอยู่นู่นครับหลังต้นไม้นู่นครับ หลังนี้ก็สวยครับเนี่ย โอ้โหปูปูปู ระวังข้าวนิดนึงครับข้าวกำลังท้องเลย ตุ้มเปื้อนนะมีลุ้นครับ อันนี้เปื้อนครับนี่นี่เห็นไหม ส่องไปไกลๆเห็นแล้วครับ นี่นี่ตุ่มมันจะเปื้อนแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหม จับปูซะดีมากเนี่ย ปูมันมาวนอยู่เนี่ยครับนี่นี่นี่ <laughs> นี่ ดินโคลนมันจะเปื้อนขึ้นมาถึงข้างบนแบบนี้ครับ ถ้าส่องมาไกลๆแสดงว่ามีกบแน่นอนครับ นี่ไงครับ <laughs> ตัวหนึ่งก็ยังดี นี่นี่นี่หมอบอยู่ใต้งานเนี่ยครับ ตัวหนึ่งหรือสองสองตัวครับสองตัว ตัวเล็กตัวหนึ่ง <coughs> เล็กตัวใหญ่ตัว โอ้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 เนาะเนาะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ได้ตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่งครับรุ่นนี้รุ่นปล่อยครับรุ่นสองนิ้ว <laughs> นี่ครับสวยงาม นี่ สองตัวครับ โอ้โหตรงนี้สามหลังพลาดไปสองเลยครับ <laughs> กบมาอยู่ฝั่งอันนี้ นี่ต้องมา ดักใหม่ก็ต้องมาดักมุมนี้ครับแล้วก็ยาวลงไปนู่นน้ำมันจะอยู่ที่นี้ครับน้ำ ไหลลงไปที่ลุ่มไปนู้นครับ แอโอเคครับ <laughs> เหลืออีกสามอัน อู้ยาวลงไปนู่นแหละ อันที่แปด แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นน้ำขังอยู่แถวนี้ครับ ขี่รถมาจับเขียดแล้วมันก็โดดทับทับ ท่านผู้ชมดูครับ ดูครับ ตุ่มเปื้อนหมดเลยครับดูครับ โอ้โหตัวเงินตัวทองมาวนยับเลยครับดู หนึ่ง สองโอ้โห โอ้โอ้ โอ้สองตัวครับสองตัว ดีครับ เอ้า เอ้ยเอ้ยดูครับกบเท่าครับทั้งคู่เลย โอ้โหดูตัวเงินตัวทองมันมาวนครับนะ นี่ยับหมดเลยครับ แม่อุตส่าห์ใบไม้ปิดไว้ครับเมื่อคืนนี้ นี่ เอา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  นี่ครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาน้ำล้างสักหน่อยครับ เต็มอายะเลยหลังนี้ พลาดมาสองหลัง มาได้หลังนี้ปลอบใจครับเฮ้ย สี่ตัวครับ <laughs> มีลูกมันอีก ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาหมอเหลือมาสองสามตัวครับหลังนี้โอ้โอ้ นี่ครับชิ้นปลาแล้วก็จะทำใหญ่ๆแบบนี้หัวปลาช่อนผ่าครึ่งครับเนี่ย ใส่ไว้ล่อมันเฉยๆครับไม่ให้มันกินได้ <laughs> โอ้โหดูหลังนี้ โอ้โห กบเท่าครับ กินเข้าไปจนขยับไม่ได้เลยครับดู ปลาหมอสามสี่ตัวกินคนเดียวเลยมั้งเนี่ยกบเท่านะครับ โอ้ หลังที่แปดสุดยอดเดี๋ยวดูหลังที่เก้าครับหลังนั้นก็สวยครับ <coughs> น้ำมันเริ่มจะแห้ง มารวมอยู่ที่เดียวครับหลังที่เก้าหลังสุดท้ายเนาะ แล้วเราวางไว้อันเดียวเลยครับ ใส่ปลาหมอให้ไปด้วยสองตัวเอง เดี๋ยวไปลุ้นอันที่เก้าครับ <laughs> สุดยอดเลยหลังนี้ เดินไม่ทันจะถึงเลยท่านผู้ชมเว้ยอันที่เก้าครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ โอ้โห หลังนี้ครับ นี่ครับที่ว่าใส่ไว้อันเดียวครับมันเป็นแอ่งน้ำนี่ครับ น้ำมันแห้งขอนนาเข้ามาแล้วนี่ ดูครับสลอนหมดเลยดู โอ้นี่นี่นี่รอยกบครับนี่ รอยตีนกบครับ ดูครับ กี่ตัวเข้าไปรอบเห็นแล้วละ สามสี่ โอ้โหดูฝั่งนี้ ห้าหก เจ็ดโอ้ เจ็ดตัวครับหลังนี้ โอ้ น้ำล้างอยู่ไหนเนาะทีนี้ไม่มีน้ำล้างด้วย จุ่มมาตรงนี้แหละโอ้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 ดูครับโอ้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 ดูกี่ตัวนับยังไม่รู้เรื่องเลยครับ พอโดนน้ำเข้าไป พอโดนน้ำเข้าไปหาวกันใหญ่เลย กี่ตัวนับยังไม่รู้เรื่องครับ โอ้โห เดี๋ยวไปล้างน้ำให้ดูครับแป๊บนึง เข้าแทบทุกอันครับผมเช้านี้ น่าจะพลาดอยู่แค่สองอันคู่กันนั่นแหละมั้งครับนี่ครับ โอ้ โอ้ ตุ้มแทบแตกครับตุ้มแทบแตกเช้านี้ <laughs> นี่ครับ น่าจะพลาดอยู่แค่สองอันนั่นแหละครับ ไอ้ที่ว่า เห็นกบกระโดดข้ามทางนั่นแหละครับผม <laughs> ที่เหลือเข้าหมดเลยครับ แต่ไม่รู้กี่ตัวไม่รู้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอ ถ่ายรวมกันแล้วก็ เลือกตัวที่เราจะเอาไปกินแล้วก็เลือกตัวที่เราจะปล่อยก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวอือยอด ที่เราเลือกสระนี้เพราะว่า เราต้องเลือก สระที่น้ำมันไม่เคยแห้งเนาะที่น้ำมันค้างปีได้ครับ เลือกที่จะปล่อยกบไว้ที่นี่ครับ จะได้ไม่มีตัวอื่นมารบกวนแล้วก็เพื่อการขยายและเพื่อการแพร่พันธุ์ต่อไปครับ <laughs> สระนี้น้ำมันไม่เคยแห้งครับแล้วมันปลอดคนเนาะคนไม่รบกวนครับเดี๋ยวปล่อยไว้นี่แหละพวกตัวเล็กๆครับผม นี่ครับ ตัวนี้พอได้อยู่ครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะได้ปล่อยครับ <laughs> หมดแรงแล้ว นั่งรถเขย่ามาจนหมดแรงแล้ว อันนี้แห้ว นี่ได้อยู่ครับ ตัวกำลังสวยเลย กระดูกกรอบ อาจจะปล่อยหลายตัวครับเช้านี้ มีแต่ยังไม่เลิกนมหลายตัวเลยครับอีครับ นี่ไอ้กบเท่าครับผมเนี่ยตัวทมจะนับเลยเนี่ย โอ้โห ปลาหมอเราล่อเข้าไปเต็มท้องเลยครับตัวเดียวเลย ไม่แบ่งตัวอื่นเลย โอ้ลูกกบหลายตัวครับ ห้าตัวครับเป็นหลังที่แปดเนี่ยนี่ก็หมดแรงแล้วสวยแล้ว แต่ยังโดดได้อยู่ปล่อยคืนได้อยู่ครับ นี่ เข้าหลังละห้าละหก เจ็ดแปดก็มี สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลังนี้สิบตัวครับ แต่ กินได้ตัวเดียวที่เหลือปล่อยหมดครับเก้าตัว หลังนี้อะไรเนี่ย กบจ่อยแท้ จะเอาได้ไหมเนี่ยจ่อยๆอย่างเงี้ย กบเล็กครับมีแต่กบน้อย หลังนี้แห้ว หลังนี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับ ได้หนึ่งปล่อยหนึ่ง หลังนี้ก็น่าจะปล่อยครับ ตัวดุนๆครับ นี่ โอ้โหอะไรเนี่ย ปลาหมอเต็มท้องเลยครับเนี่ย ปล่อยดีกว่าเนาะเรากินอิ่มแล้วปล่อยเข้าไปดีกว่า สองสี่หก <laughs> ได้กลับบ้านหกตัวครับ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเช็คจำนวนกบปล่อยกันครับแป๊บหนึ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตัวหมอตัวหนึ่ง ยี่สิบห้าตัวครับทั้งหมด นี่ครับดูกบปล่อยแล้วครับไม่ใช่น้อยเลยครับนี่ <laughs> โอ้โห ยี่สิบห้าตัวได้กลับบ้านไปหกตัวครับผม ตุ้มสามสิบตุ้มเก้าหลัง ได้กบสามสิบตัวสามสิบหน่อยๆครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดเลย แต่รุ่นนี้มันรุ่นขนาดนิ้วโป้มือขนาดสองนิ้วเนี่ยเนาะนี่ครับ ปล่อยให้เขา ขยายพันธุ์ไว้ปีหน้าดีกว่า เพราะว่า ปีนี้ฝนมันก็แรงพออยู่แล้วครับ กบไม่ค่อยโตครับปีนี้ กบขยายพันธุ์ช้าครับกบมันไม่ค่อยโตเนาะ ปล่อยเข้าไปครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ ไปไปไป อยู่นี่เลยเด้อสร้างอาณาจักรอยู่นี่แหละ อาณาจักรกบนา เอาไปสิครับ <laughs> แขวนรถมาแล้วรถมันเขย่าครับหมดแรงแล้ว เวียนหัวหมดแล้วบ้างเนี่ยเอาไปไปไป เออไปไปไป เจอกันใหม่ปีหน้านะ ขยายพันธุ์เยอะๆจากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสน จากแสนเป็นล้าน ล้านล้านเท่าตัวต่อไปในอนาคต <laughs> ไปหกตัวก็พอแล้วเรา เดี๋ยววันหลังเราก็มาหากินใหม่ได้ครับ เราคัดไซส์คัดตัวไปกินเนาะ นี่ครับผลงานหกตัวเช้านี้ <laughs> ไปกลับบ้านเราดีกว่า ลาไปกับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับอันสบายหูสบายตาสบายใจแล้วก็สบายปอดเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม นี่ครับ หกตัวก็เอาละ อยากจะลองพิสูจน์ดูครับ เวลาขี่รถผ่านมันมีแต่กบเล็กกระโดดครับ แต่ก็มีแต่กบเล็กจริงๆครับกบไม่โตปีนี้ กบน้อยๆยังไม่เลิกนม อันนี้ปลาปลาสับเราครับ ที่กบมันกินไม่หมดแล้วก็เก็บกลับบ้านครับนี่ เอาไว้ใช้ต่อได้ครับ ไว้ทำน้ำปลาเน่าไว้ราดหน้างาตุ้มครับพวกนี้เนาะไม่ต้องทิ้งครับ ไปกลับบ้านดีกว่า